ลุล่วงนับการผ่านพ้นไป
แล้วพ้นไป
จะขอขานไขไปตามข้อคดี
แล้วคดี
ยังมีตำนานเล่าขานสืบมาณฝั่งคงคาว่าใต้ต้นพฤกษีมีกาขาวผัวเมียคลอเคลียรักใคร
แล้วรักใคร
เกิดมีไข่ห้าใบ ทั้งสองเปรมปรี
แล้วเปรมปรี
แต่เกิดอาเพศมีเหตุพลัดพรากพายุใหญ่กระชากไข่ตกวารีไหลเลื่อนลอยไป ติดที่ชายหาดเกิดเป็นทารก ประหลาดห้าคนพอดีเน้นน้อยไก่เต่า พระยานาคเงย
พญานาค
ทั้งหมดก็อยากเจอบุพการี
บุพการี
เทวดาดลใจว่าเกิดใน นิมิตกาข่าวผ่องพิษ มาช่วยนำชี้ให้นำได้มาพันฟันเป็นตีนกาลอยลงคงคาว่าตั้งจิต ให้ดีทั้งห้า สำเร็จเป็นพระอรหันต์
อรหันต์
พระเจ้าห้าพระองค์นั้นว่าตามที่กล่าวว่าจี
แล้ววจี
จวบจนสิ้นสมัยผ่านไปเนิ่นนานว่าชาวประชายึดมั่นไว้เป็นประเพณีประชาชนชาวตากมากด้วยความกลมเกลียวเป็นปึกแผ่นแน่นเหนียวว่าอนุรักษ์ของดีด้วยตำนานกล่าวขานฟันตีนกา
แล้วตีนกา
ไหว องค์พระพุทธาในสายวารี
แล้ววารี